ครับต่อไปราศีตุลนะครับราศีตุลเขาเรียกว่าเป็นราศีตาช่างนะครับราศีนี้เป็นราศีที่ เขาเรียกว่าเรือนปัตตนิของลัคนาโลกเจ้าเรือนก็เป็นดาวศุกร์เนาะตอนนั้นดาวศุกร์ตอนนี้กำลังโคจรขึ้นไปเป็นตำแหน่งเด่นนะเป็นอุดอยู่ทีนี้เรามาดูว่าดาวใหญ่ๆในดวงไปสำคัญอย่างไรกับราศีตุลบ้างจะเห็นว่ามฤตยูเล็งราหูตกเรือนมรณังเสาพันธุพฤหัสก็ตกพันธุด้วยเพราะนั้นคนราศีตุลนะครับในช่วงของปีนี้นะครับจะเห็นว่าดาวพฤหัสกำลังจะขึ้นไปที่ราศีกุมเป็นเรือนปุตตะก็แสดงว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้มีการร่วมหรือการทำอะไรขึ้นใหม่ๆถามว่าทำไมจะเห็นว่ามาจากสหัชชะเพราะเขาเดินจากด้านล่างขึ้นมาเราไม่ได้ดูจากข้างบนข้างบนเขาบอกจะเป็นอริแต่จริงๆมันเดินภาคกลางวันเพราะนั้นต้องอ่านว่าสหัชชะปุตตะแสดงว่าเจ้าตามีโอกาสจะได้มีการร่วมหรือการลงทุนทำอะไรร่วมกันดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่ อยู่ในเรือนของพระราหูมรณังก็คือต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศก็ได้นะครับดาวเสาร์มาอยู่เรือนพันธุเพราะนั้นคนราศีตุลก็มีโอกาสจะได้บ้านได้รถหรือยวดยานพาหนะนะท่านใดที่มีบ้านจะเปลี่ยนจะย้ายจะขายได้หมดเพราะว่าราหูตีโกนถึงร่วมธาตุราหูมาจากเรือนมรณังมรณังไปอยู่ไปตีโกนกับไอ้เสาร์น่ะพฤหัสกับเสาร์เนาะมันก็มีการเปลี่ยนดิเราก็เรียกมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นเพราะนั้นถ้าหากท่านจะเสี่ยงโชคเดี๋ยวรอให้ดาวศุกร์ยกขึ้นไปที่ราศีเมษนะครับก็คือประมาณเดือนเมษายนเนาะเอาเบอร์บ้านเบอร์รถไปเสี่ยงเอานะครับมีโอกาสที่จะมีโชคทางด้านนี้นะครับพอหลังจากนั้นไปพอพฤหัสถอยลงมาอีกมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีการทำอะไรที่เหมือนกับเรียกว่าเหมือนเรื่องเก่าเล่าใหม่หรือคาราคาซังเอาเรื่องเก่ามาหรือฟื้นหรือมาปลุกใหม่ทีนี้พฤหัสไอเสาร์มันไม่ค่อยถูกกันนะ เพราะว่าพี่หัสเนี่ยแกเป็นเรือนอริตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นพอพฤหัสมาเจอกับพี่เสาร์ก็ระวังปัญหาขัดกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะผู้ใหญ่เขาเป็นนิดเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะเพราะว่าพี่เสาเขาเป็นเกษตรอยู่อาจจะรำคาญใจนะครับแต่ในถือว่าคนราศีตุลโอเคครับ